อะไรอยากเป็นอะไรแล้วก็อยากที่จะเรียนอะไร ครับเอาตามที่ ตัวเองถนัดแล้วก็เรียน เรียนในสิ่งที่ชอบอ่ะแล้วคุณจะมีความสุข ในสิ่งที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่อ่ะพยายามหาตัวเองให้เจอแล้วก็ นั่นแหละ มหาวิทยาลัยเป็น อีกหนึ่ง ใบเบิกทางที่ที่จะต้องเข้ามาแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ มหาวิทยาลัยแห่งไหนถนัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องหาดีเทลข้อมูลของมหาวิทยาลัยเองแต่สำหรับมศวเนี่ยมศวก็เก่งหลายแบบครับแต่มศวเป็นมหาวิทยาลัยที่รับใช้สังคมนะครับ จะเด่นมากๆเรื่องครูอะไรอย่างเงี้ยมศวก็เด่นศิลปกรรมศาสตร์ นวัตกรรมอย่างเงี้ยสังคมใครอยากเรียนก็มาผมได้นะครับ มีอะไรไหม คิดถึงบ้านกลับเชียงใหม่เมื่อไหร่คะ ช่วงนี้ไม่ได้กลับเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถ่ายซีรีส์อีก เหลืออีกสองคิวนะครับ ก็น่าจะโอ้โห ยังหาแพลนกลับยังไม่ได้เลยครับ นั่นแหละ โอเคตอบแค่พอประมาณแล้วกันวันนี้ พี่เบนคะเล่าความรู้สึก ให้ฟังหน่อยตอนเป็นเฟรชชี่ตอนเป็นเฟรชชี่นะครับตอนมศวมศวเนี่ย ตอนปีหนึ่งเนี่ยเขาจะให้ปีหนึ่งทุกคนเข้าค่ายอัตลักษณ์นะครับแล้วก็ค่ายอัตลักษณ์เนี่ยเป็นค่ายที่สนุกมากๆแล้วก็เป็นค่ายที่ รวมพลเด็กเฟรชชี่ ประมาณเกือบ หกพัน คน แล้วเป็นค่ายที่แบบโอ้โหสันทนาการแบบเยี่ยมมากๆแล้วก็มีคอนเสิร์ตมี ชีวิตที่แบบว่าสนุกอ่ะแล้วผมส่วนตัวผมไปเรียนที่องครักษ์ด้วยแล้วก็ได้อยู่หอในอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขที่ได้อยู่ได้อยู่กับเพื่อนมีความสุขที่ ได้ใช้ชีวิตแบบ ธรรมชาติอ่ะที่องครักษ์อ่ะเออก็มีความสุขมากๆชีวิตเด็กปีหนึ่งนะครับ นั่นแหละ มาแอวเมืองน่านได้ครับถ้าได้ถ้ามีโอกาสจะไป น่านนะครับ อยากไปดอยเสมอดาวมากๆนะครับน่าน เดี๋ยว backpacker ไป ครับ ใครอยากให้เพลงใหม่ของผมเนี่ยมีจังหวะเต้นด้วยมี groove เต้นนิดนึงด้วยอยากเห็นผมเต้นหรือเปล่า อยากเห็นไหมอยากเห็นไหมอยากเห็นผมเต้น ใน Official เอ็ม วี เปล่า คือตาจะปิดแล้วอีกสักห้านาทีแล้วกันนะครับผมจะได้ส่งทุกคนเข้านอนนะครับ อยากค่ะหนูอยากครับ อยากอยากอยากโอ้โห อยากเห็นผมเต้นใช่ไหม โอไว้นะครับผม featuring แบบ ดูเดือดมากๆตีลังกาเลยค่ะโอ้โหตีลังกานะครับ ใน TikTok เยอะมากๆนะครับรูปผมตีลังกานะครับไปหาดูเอานะ <laughs> ไม่ตีแล้ว พอแล้ว นะครับชอบให้ผมตีลังกาก่อนนอนตลอดเลย พี่มีสนิทกับศิลปิน จี เอ็ม Grammy ไหมคะ สนิทเหรอครับน้องชิมอนครับชิมอนสนิทที่สุด จี เอ็ม ที วี นะครับ สนิทกับชิมอนนะครับ เสยผมทีไรใจละลายทุกทีโอ้ ขอบคุณมากครับ พี่เบนซ์อย่าเสยผม ห้ามเก่งจังเลย เออไม่เสยก็ไม่เสย แง่ละมุนมากโอ้โห มาไลฟ์ดึกยังมีคนดูเยอะขนาดนี้เลยโอ้ขอบคุณมากครับ หกพัน กว่าคนนะครับ จะหลับแล้ว ก็เดี๋ยวนอนไปพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์สด ทิ้งไว้นะครับแล้วผมก็นอนหลับไปเลยทุกคนก็เฝ้าผมนะครับ TikTok ช่องที่พี่ลงคุยพร้อมช่องจริงใช่ไหมใช่ครับ TikTok ของผมเองนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อันปลอมนะครับ อืม Good night ครับ บ๊ายบายครับ ใครที่กำลังจะไปนอนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ ลองไลฟ์สักตีห้าไหม อยากรู้ว่าคนดูจะเยอะไหม เป็นความคิดที่ดีนะครับ ทุกคนจะตื่นมาดูหรือเปล่า หรือว่าปล่อยให้ผมคุยคนเดียวไป ตีห้าเนี่ย มันจะอักเสบอย่าจับครับผมนะผมไม่จับครับ อย่าดูผมผมขอโทษนะครับ ทุกคนดูผมมาเนี่ย ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ไม่จับแล้วไม่จับแล้วไม่จับแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ฟิลเตอร์เนี่ย เพื่อป้องกันการกระตุกนะครับ ก็ดูหน้าสดๆกันไปนะครับ แล้วก็ไปแต่งให้ผมด้วย อืม โอเค มาไลฟ์ให้แบบ พอให้หายคิดถึงกันนะครับ อย่าลืมไปสั่งเสื้อกันนะครับ เสื้อมีทั้งหมด สาม สี ห้า ลายด้วยกันนะครับ ลายแต่ละ แต่ละลายเนี่ยมีความความหมายและมี story ของมันนะครับ อย่าลืมไปอ่านในในในฟอร์มของเขาด้วยนะครับ โอเคไหมโอเคครับ ยังไงก็ฝากไปซื้อเสื้อด้วยแล้วก็ อย่าลืมนะครับ วันที่ หก มิถุนายนนะครับ เหนือพระรามออนแอร์เป็นตอนแรก แล้วก็วันที่ เจ็ด มิถุนาผมปล่อย ซิงเกิลแรกในชีวิตของผมนะครับ ปล่อย Official เอ็ม วี นะครับ อย่าลืมไปกดแชร์ด้วยนะครับ ให้คนอื่นได้ฟังกันนะครับ ในวันนี้อยากให้ทุกคนนอนหลับฝันดีกันนะครับ คิดอะไรไม่ออก คิดถึง bbenzalert ไว้ก่อนนะครับ ฝันดีครับ บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ